ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับวันนี้อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนกันเดี๋ยวผมจะพามาชมบ้านสวนนะติดริมแม่น้ำด้วย2 ไร่ 3.75 ล้าน ยันต้นตาลด้วยเลยนะแม่น้ำอยู่ข้างต้นตาลนู่นนะครับใจเย็นๆอย่าเพิ่งปิดหนีกันนะครับชมกันไปเรื่อยๆชมเพลินๆครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวพาไปชมผมบอกก่อนข้อมูลแปลงนี้อยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชนะสุพรรณบุรีนะครับเล่าให้ฟังก่อนนะ ถนนทางเข้ามันจะแคบอยู่หน่อยหนึ่งจุดเสียเลยนะเนี่ยมันจะโค้งอยู่2โค้งแต่รถไม่มีสวนหรอกเพราะมันก็มีบ้านอยู่เนี่ยแล้วก็หลังเราอะนะครับ อยู่ที่เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีนะครับแปลงเนี้ย ห่างจากบึงฉวากผมเชื่อว่าหลายๆท่านรู้จักบึงฉวากห่างบึงฉวากประมาณ4 กิโลบึงฉวากที่สุพรรณน่ะนะจากกรุงเทพก็ประมาณสัก140 กิโลนะครับเป็นอีกหนึ่งแปลงนะที่มีต้นไม้เยอะมากมีบ้านด้วยนะมีบ้านด้วย3.75 ล้านเนี่ยมีบ้านด้วยแล้วก็ติดริมแม่น้ำด้วยน้ำไม่ท่วม อ่ะไปเดี๋ยวผมพาเดินไปคุยกันไปเรื่อยๆ หลักเขตก่อนนะครับ มีเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ไม่เปลี่ยวหรอกครับ นี่คร่าวๆก่อนนะ รั้วเนี่ยนะ ตรงไปเลยหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างประมาณ50 เมตรนะครับลึกก็ประมาณสัก ตีไป200 กว่าเมตร100 กว่าเมตรนะครับมันมีที่งอกเกือบสองงานนะแต่จริงในโฉนดเนี่ยเป็นโฉนดคุดแดงนะ2 ไร่ เอาง่ายๆเลยซื้อเหมือนได้ซื้อ2 ไร่ครึ่งอ่ะ ถนนนี้เป็นถนนทางเข้าของเรานี่แหละนะครับถนนทางเข้าภายในที่เรา ตรงนี้คือสาธารณะ เนี่ยคือสาธารณะ ในโฉนดระบุชัดนะครับอันนี้ทางเข้าบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะมีต้นไม้ต้นพยุงเนี่ยเห็นคุณลุงบอกมี200 ต้นน่ะแล้วก็มีต้นกล้วยมีโอ้โหเยอะนะครับ อะไรน้อยนาขนุน มะนาวมะกรูดมะม่วงอะไรเต็มไปหมดนะครับ นี่ ถึงต้นนี้ต้นเสาปูนนี่ ตรงนี้มีเจ้าของหมดนะฮะเจ้าของอยู่ต่างประเทศนะครับเป็นญาติพี่น้องคุณลุงเลยแหละคุณลุงเป็นเจ้าของนะครับ เนี่ยถึงตรงเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือหน้ากว้างทั้งหมด ประมาณ50 เมตร แล้วก็ลึกลงไปเลย อ่ะไปเดินเข้าไปดูกัน เนี่ยแกปลูกอะไรไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยไม่รู้ เนี่ยเยอะมากนะครับอันนี้ต้นสักนะ โหใบนี้ดูมือผมนะดูมือผม เทียบกันไม่ติดอะครับ เนี่ยดูต้นสักสินู่นก็ต้นสัก นี่ก็ต้นสักนะครับอันนี้เป็นป่ายูคาของใครก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มีชะอม เหมือนรายการพาเที่ยวยังไงไม่รู้เนาะ มะม่วง แล้วก็พยุงเนี่ยพยุงใช่ไหมผมไม่ค่อยรู้จักหรอก แล้วก็น้อยนานะครับ เยอะครับ นี่พยุงป่ะ ไม่แน่ใจนะครับเยอะจัด อ่ะไปเดินเข้ากันไป หันหน้า อันนี้อยู่ในที่เราถนนนี่คือที่เรานะครับเอาไว้เข้าบ้านเราพูดง่ายๆอยู่ในที่เราเนี่ย หมุนตัวออกมาอย่างเงี้ยนี่คือทิศเหนือนะครับ นี่คือทิศเหนือ จากกรุงเทพบอกไปแล้วประมาณ140 โลหรือบ้านท่านอยู่ไหนไม่รู้อะท่านจับบึงฉวากสุพรรณบุรีแล้วบวกมีสัก 3-4 โลก็ถึงนะครับ อันนี้คือข้อมูลคร่าวๆนะครับทิศทางบอกกันแล้ว อันนี้หม่อนป่ะ อะไรนะเขาเรียกมัคคารี่หรืออะไรจะไม่ได้เรียกไม่ถูก เนี่ยก็เป็นสวน สองฝั่งเลย โฉนดเดียวนะครับ คุดแดงนะครับ คุณลุงเขาก็ไม่อยากขายแล้วครับเขาอายุ70กว่าแล้วเขาจะไปอยู่กับลูกเขาปัจจุบันเขาอยู่คนเดียวนะแล้วก็เขาจะไปปฏิบัติธรรมนะครับต่างประเทศ แสวงหาบุญพูดง่ายๆนี่มีตุ่มเลยนะนี่มีตุ่มด้วย เนี่ยใครชอบอนุรักษ์อย่างเงี้ยนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับน้ำท่วมเนี่ยหลอกกันไม่ได้หรอกท่านขับรถมาท่านจะเห็นคราบน้ำเนี่ยเต็มเสาไฟเลยระหว่างทางอ่ะเราสังเกตดูไปไหนนะฮะ เจ้าของที่หลอกเราได้คนแถวนั้นหลอกเราได้แต่ตัวเราหลอกตัวเองไม่ได้คือเรามองเห็นไงนะครับ โอ้พยุงเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยนะครับ บ้านเดี๋ยวพาไปดูมีบ้านด้วยนะ ราคานี้พร้อมโอนพร้อมรังวัดนะครับต้องรังวัดก่อนนะครับไม่ลงแล้วนะครับคุณลุงท่านไม่ลงแล้วจาก 3.9 ลงมา 3.75 นะครับถ้ามาคือจะเสียเวลาท่านเปล่าๆนะครับถ้าไปดูคลิปเก่าๆของผมผมส่งให้ดูก็ได้นะครับราคาชัดเจน 3.9 แต่ตอนนี้ลงราคามาแล้วนะครับ 3.75 เนี่ยก็จะเป็นบรรดาต้นไม้ ทั้งหลายแหล่ต้นอะไรเป็นต้นอะไรมั่งก็ไม่รู้ เนี่ยครับคนที่ชอบแบบธรรมชาติจริงๆนะฮะ ขนุน พยุงผมก็ไม่ได้นับนะคุณลุงบอก200ต้น นี่ไป ใครที่ชอบธรรมชาติไม่เปลี่ยวเสียต้องทางเข้าอย่างเดียวนะครับมันแคบ แค่นั้นเองแก้ไม่ได้นะครับ ขนุนนี่มีลูกด้วย นี่ให้ดูลูก นับเอาละกันว่ากี่ลูก เนี่ย1 2 3 4ลูกครับข้างบนอีกนะ เป็น10ครับ มะม่วงก็มีลูกนะ โอ้เดินดินเดินยากมากเพราะว่าฝนมันเพิ่งตก เนี่ยนี่ลูกมันนะย้อนแสง เนี่ยเห็นไหม ให้ดูดิน ดินน้ำตาลนะครับ นี่สภาพบ้านแก ใหญ่เหมือนกันนะสองชั้นล่างโถงง่ายๆนะครับโถงริมแม่น้ำอ่ะ บ้านที่เพิ่งปลูกได้3 ปีนะแกไปรู้มาจากอีกหลังนึงมาปลูกนะครับ แล้วก็มีต้นตาลเป็นทิวนะครับลูกค้าบางคนก็บอกเขาถือว่าคนโบราณชอบไม่ชอบให้ปลูกต้นตาลในบ้านหรือเปล่าผมก็มองว่า คนโบราณคงกลัวอย่างนี้ มองกลางคืนนะถ้าคนไม่ใช่ลูกทุ่งคือเกิดมาจากท้องไร่ท้องนาหรือท้องสวนเนี่ยมองกลางคืนคล้ายเปรตเอาจริงๆคล้ายเปรตตัวสูงๆต้นสูงๆอ่ะก็จะกลัวกันนะครับแต่ผมว่าคนโบราณที่กลัวส่วนใหญ่เขากลัวว่าลมพัดพายุมามันล้มเสาล้มลงบ้านผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมเชื่ออย่างนั้น เพราะผมก็เป็นคนเกิดมาจาก ปู่ย่าตายายผมเป็นคนโบราณเหมือนกันนะครับคนสมัยเก่านะครับผมจึงมีความเชื่ออย่างนั้นนะครับ ว่าเขากลัว ต้นไม้มันล้มนะครับให้ดูลูกมะนาว เยอะไหมล่ะครับ ให้ดูมะนาวลูกมันยังไม่ใหญ่มากนะ นับเอาละกันว่ากี่ลูก ต้นนี้ก็หลายร้อยอ่ะ อันนี้มะเขือพวง ท่านมาดูมะกรูด อ่ะดูมะกรูดแล้วกันดูลูก แป๊บหนึ่งนะฮะผมไม่มีเหรียญบาท ท่านดูนะครับผมเอาเหรียญบาทวางนะ อ่ะดูลูกเอาแล้วกันครับ เห็นไหมฮะนี่มะกรูดกะเพรา โอ้เยอะครับ ในนงในหนา อะไรเต็มไปหมดไม่รู้อะนะครับ ถ้าเป็นที่บ้านนี่พ่อผมชอบทำสวนนะครับ60 กว่าละ ทำสวนตลอดเลย ชอบใครชอบมันอ่ะเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูริมแม่น้ำกัน อันนี้เสียงจักจั่นใช่ไหม อ่ะเนี่ยยันรั้วครับพื้นที่ไม่มีอะไรหรอกครับไม่ซับซ้อน ฟางนี่เขามาใส่ต้นไม้ เชื่อไหมว่าหมาเยอะอะ มา เรียกยังไงให้มันมา ท่านดูนะ ผมมาตั้งแต่ตัวอ้อนตัวออกตัวน้อยๆอ่ะ มาตั้งแต่มันตัวเล็กๆอ่ะ <laughs> เห็นไหมฮะ ไม่กัด เป็น10ครับ เห็นไหมเหมือนกันหมดเลยเนี่ยให้ดูเดี๋ยวโชว์หน่อยดิ มาที่นี่อัธยาศัยดีครับ แต่ถ้าคุณหน้าก็นี่ก็ระวังนะพ่อแม่มันดุครับแปลงนี้ถ้าจะชมนัดหมายล่วงหน้า1วันนะครับนัดหมายล่วงหน้า1วันเบอร์นะครับ 0983875209 0983875209 มาเดิน ดุมๆอย่างผมนี่ไม่เอานะครับอันตรายครับต้องแจ้งล่วงหน้านิดนึงเพราะว่าผมเข้า ออกจนชินแล้วอะครับขออนุญาตตลอดนะครับเพราะฉะนั้นต้องนัดหมายล่วงหน้า1วันนะครับ เพื่อประสานนะฮะวันนี้คุณลุงไม่อยู่ไปธุระนะครับก็เลยขอเข้ามาถ่ายทำต่อ เป็นการรีวิวครั้งที่2นะครับ ครั้งนั้นมันร้อนไงหน้าร้อน ให้ดูบ้าน ไอ้ที่เป็นปูนเนี่ยคือห้องน้ำนะครับ ไม้กระดานนี่ พอสมควรนะ ใหญ่เหมือนกัน นี่ขอบเขตเลยยังไม่จบเลยนะฮะ อ่ะดู แต่ผมไม่พาเข้าไปดูในบ้านครับ นิสัยผมไม่พาเข้าไปดูถ้ามีคนอยู่นะครับเป็นการให้เกียรติผู้อยู่ เนี่ยขึ้นทางเนี้ยนะครับ ให้ดูไม้กระดาน เนี่ยให้ดูไม้กระดาน อันนี้หมาไอตัวนู้นดุ สองตัวนั้นดุ ทางขึ้นก็จะมีต้นเชอร์รี่ลูกแดงๆอ่ะนะ อันนี้ต้นโมกใช่ไหม เนี่ยท่านดูแล้วกัน มันเยอะอะฮะ แปลงนี้ถ้าสนใจนัดหมายกันก็นัดที่บึงฉวากแล้วกันนะครับ บึงฉวากไม่ยากครับ ผมชอบดินนะแปลงนี้คล้ายๆดินที่บ้านผม มันเป็นดินร่วน แล้วเดินมานี่จะมี ให้ดูยอดต้นตาลก่อน โอ้สูงมาก30 กว่าเมตรได้นะครับ ได้ครับสบายสบาย ที่มันดูไม่ยากไงมันไม่มีอะไร แล้วก็มีไผ่ ผมไม่รู้เรียกไผ่อะไรนะสวยเหมือนกันนะ ต้นไผ่หรือต้นลวก เนี่ย เป็นเสน่ห์ของมันนะ เวลาลมพัดนี่จะเสียงเพราะแต่ก็ใบมันก็รกหน่อยนะ อันนี้ลูกตาล เรามาดูลูกตาลที่คุณลุงเขาเลี้ยงเป็นศิลปะไว้กัน <laughs> เลี้ยงซะน่ารักเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยลูกตาล อร่อยนะครับ นี่คือแม่น้ำเดี๋ยวพาไปดูอย่างละเอียด ผมชอบต้นเนี้ยมันดูมันเขียวดีอ่ะ ดูมีเสน่ห์ดี อ่ะไปไม่งงเนาะไม่มีอะไร ให้ดูบรรยากาศ ก่อนจะดูน้ำไปดูเขตก่อน ไอ้ที่ผมชี้ให้ดูตอนต้นน่ะ แหมมาถึงตรงนี้ ที่เหลือคือที่งอกที่งอกคือเป็นที่ของกรมเจ้าท่าเราปลูกต้นไม้ปลูกได้หมดแหละแต่อย่าไปปลูกอะไรถาวรนะครับ ถาวรจะไปปลูก นี่เห็นไหม เนี่ยปื๊ด โอเคป่ะเห็นหลักอย่างนี้โอเคไหม นะครับเนี่ย ตรงขึ้นมา ไปยันป่ายูคาผมบอกแล้ว100 กว่าเมตรมันมีที่งอกด้วยไงที่งอกจากที่ผมยืนเนี่ยแล้วหันหลังเนี่ย เกือบ2 งานนะครับ เกือบนะฮะงานกว่าๆนะครับ นี่ก็เกือบ20 เมตรแล้วนะ อ่ะไปดูกัน โอ้เรียกชื่อไม่ถูกอ่ะ อันนี้อะไรมะขามอ่ะมันเยอะมากครับ เราต้องมาสางบ้างให้มันโล่งๆนะตามที่สไตล์ใครสไตล์มันแต่ถ้าใครที่มีอายุเยอะอยากมาใช้ชีวิตอย่างนี้ก็โอเคนะครับไม่เปี่ยวนะครับ ไม่เปี่ยวเดียวดาย เนี่ยผมชอบเสน่ห์ตรงเนี้ยผมชอบมากเนี่ยบรรยากาศอย่างเงี้ย มาปลูกเรือนแพริมน้ำปลูกศาลาตรงเนี้ย โอเคนะครับถือว่าร่มเย็นนะฮะ ผมเดินนี่กลิ่นลูกตาลคุ้งเลยอ่ะ กลิ่นลูกตาลนี่มันมีเสน่ห์ความหอมความหวาน อันนี้เขาปลูกไว้ลุงปลูกเพิ่มไผ่ เนี่ย กว้างนี่ก็ประมาณสัก 60-70 เมตรได้นะแม่น้ำเนี่ยนะฮะนี่ท่าจีนนะครับ ท่าจีน คุณลุงปลูกไผ่นี่โอ้โหดูดีนะ อ่ะเนี่ย นี่แหละเขาเรียกบ้านสวนอะ ไปเดินไปเรื่อยๆนี่ต้นตาลนะครับ เนี่ยเขาจะปั๊มน้ำอย่างเงี้ย วิถีชาวบ้านแล้วก็เอามาลดต้นไม้ เนี่ย เดี๋ยวผมเดินมันมีทางลง เดี๋ยวพาไปดูทางลง ดูผมบอยเศรษฐีนาคราชดูปีนี้ผมบอกเสมอนะไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับไปซื้อปี64 65หรือมาพร้อมก็ได้ดูให้เกิดความ กำลังใจก่อนนะดูเพื่อให้เกิดความมั่นใจก่อนแล้วค่อยซื้อบ้านไม่ใช่บาท2บาทที่ไม่ใช่บาท2บาทอย่าด่วนสรุปตัดสินใจครับ ดูช่องบอยเศรษฐีนาคราชแล้วไปเปรียบกับช่องอื่นต่อ จริงๆไม่ได้ประชดนะฮะท่านจะได้ของดีๆเพื่อประโยชน์ตัวท่านเองครับ ไม่ต้องรีบร้อน อันนี้เป็นทางลง เดี๋ยวผมพาเดินลงไปดู บ้านคนทั้งนั้นแหละนะ แต่ฝั่งนู้นมันเสียอยู่อย่างหนึ่งคือมีถนนขั้น ถนนติดน้ำอ่ะทำให้ที่เราไม่ติดน้ำแต่ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ เห็นไหม ไม่ได้อยู่ตรงโค้งนะโค้งอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วมาตรงนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ยมาทำเรือนแพมาพายเรือเล่น ตรงนี้ทำให้โล่งเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม ความสุขที่เราซื้อหาไม่ได้อะครับ คนที่ หลบเบื่อเหนื่อยหน่ายเมืองกรุงนี่ก็เหมาะนะฮะหนีโควิดหนีฝุ่นหนีอะไรต่างๆนะ ก็อยู่ที่เราชอบแล้วกัน อ่ะไป อันนี้ฝนเพิ่งตกเมื่อเช้า บ้านคุณลุงนี่ก็ถือว่ายาวพอสมควรนะเต็มหน้าตัดเลย เราไปดูหลักกัน ไม้กระดานนี่เขาเอาไว้มาเดินเพื่อไม่ให้มันเปิดเวลาหน้าฝนมันจะเปิด บ้านนี้ก็ให้หมดนะครับแต่ของนี่ขอกลับมันไม่มีอะไรมากแล้วครับ เนี่ยหลักอยู่ตรงนี้ นี่เสาปูนนี่ ขออนุญาตกระดิกนิ้ว นี่คือบ้าน อันนี้คือต้นเชอรี่มันบังหน้าบ้าน จากนี้ไปคือที่งอก รวมถึงต้นตาลนั่นอยู่ในที่งอก ที่งอกคือที่เพิ่มอ่ะซื้อเราได้อ่ะนะครับ เหมือนปัจจุบันถนนนะผมเปรียบอย่างนี้ถนนเนี่ยเขาเตรียมไว้ทำ4เลนแต่ปัจจุบันเขาทำ2เลนนะครับเขายังไม่ได้ทำที่เหลือเราก็ทำอะไรลงไปแต่อย่าไปปลูกสิ่งปลูกสร้างถาวรเพราะถ้าเขาให้เรารื้อเราจะเจ็บตัวครับ อ่ะนี่อยู่ในเขตบ้าน นี่ต้นอะไรไม่รู้ เยอะจัด <laughs> ป่ะเราเดินออกไปเรื่อยๆ เหมือนวันนี้มาชมสวนกัน อันนี้ลูกตาลต้นตาลเขาปลูกเป็นลูกต้นเล็กๆตะไคร้มะละกอทับทิม อะไรโอ้เยอะจริงๆเรียกไม่ถูก ไปเดินไปเรื่อยๆเนี่ยสภาพบ้านนะครับข้างบนก็โถงนะ ในระดับหนึ่งนะครับท่านมาดูแล้วท่านก็มาชมแล้วกัน ผีไม่มีนะครับ ดักคอยพวกว่างงานไว้ก่อนพวกไม่มีคุณค่าไว้ก่อน ไอ้พวกนี้จะอย่างนี้นะฮะเห็นบ้านปุ๊บมีผีบางทีคุณไม่รู้หรอกถ้าไม่เจอกับตัวคุณนะครับว่ามันมีความทุกข์แค่ไหนคนที่เขาจะขายที่ไปสนุกปากวันๆนึงมันไม่ใช่ไงครับสนุกปากเราก็ต้องดูก่อนสนุกมือเวลาคีเราต้องดูก่อนว่า ไปสนุกบนความเดือดร้อนของคนอื่นหรือเปล่าถ้าไปสนุกบนความเดือดร้อนของคนอื่นอย่าไปทำครับ มันมีแหล่งสนุกเยอะอย่างกลางคืนเนี้ยมีรายการอวดผีเนี่ยแซวไปเลย มีผีมีต่างๆเพราะว่าคอนเซ็ปต์เขาเป็นอย่างนั้นแต่อย่างนี้เขาต้องการขายบ้านนะครับต้องการเงินต้องการไปอยู่กับลูกกับหลานมีความทุกข์เรื่องเงินหนี้สินอะไรหลายๆอย่างแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะดักคอยพวกสนุกปากสนุกมือนะครับใช้สมองคิดก่อนนี่ผมจะดักอย่างนี้เลยนะครับ จริงๆนะครับมันมีเยอะครับ ผมอยู่อย่างนี้มาผมจะรู้ไงครับว่าจะยังไง จะเจอเยอะนะครับ มีไม่ใช่ไม่มี ผมไม่ใช่คนประเภทอะไรอะมาก้าวร้าวแล้วครับไอ้พวกนี้ผมเกลียดไงฮะ สนุกกับความทุกข์ของคนอื่นโชว์เก๋านะครับโชว์เก่งโชว์รู้ทุกอย่างอย่างแปลงเนี้ยน้ำมันไม่เคยท่วมนะครับไม่มีคราบน้ำคุณลุงเจ้าของเขาก็อยู่มาตั้งแต่เด็กต้นตาลตั้งแต่นั้นผมถามว่าลุงเกิดมาเจอต้นตาลไหมลุงเขาบอกเกิดมาก็เห็นแล้วเขาเกิดมาตั้งแต่ตัว เกิดที่เนี่ยเอาง่ายๆนะครับเกิดแถวเนี้ย น้ำไม่เคยท่วมท่วมอยู่เป็นปิ่มนะครับมันก็จะมีบางคนที่สู่รู้มากโชว์เก๋าโชว์เก่งขายเพราะนี่น้ำท่วมมาสิมาเลยพวกนี้นะครับ ก็ผมก็จะมาทางไหนผมก็เชิญไปทางนั้นนะครับอันนี้เล่าให้สู่กันฟังนะผมจะแอนตี้พวกนี้มาก นะครับประโยชน์ไม่สร้างอ่ะขยะเองมีคุณค่ามากกว่าขายได้นำไปรีไซเคิลได้แต่พวกอย่างเงี้ยพวกก่อกวนเนี่ยนะครับผมมองฝุ่นนะครับไม่มีคุณค่า อันนี้ขออนุญาตบ่นนิดนึงนะ <laughs> ขอสถานี ช่องว่างผมบ่นนิดนึงนะครับสำหรับไอ้พวกนี้นะมันมีเยอะจริงๆคนดีๆผมว่า 99% นะฮะที่ติดตามช่องบอยเศรษฐีนักราชนะครับทั่วโลกทั่วประเทศนะครับแต่มันมีพวกไอ้นี้อยู่นะครับ ซึ่งคนพวกนี้ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับบางทีมาก่อกวนคนอื่นอย่างเงี้ย เจ้าของเขาอ่านอยู่คุณบอยทำไมเขามาว่าป้าอย่างนั้นว่าบ้านป้ามีผีไม่มี ลูกหลานป้าไม่เคยเจอผมก็เลยบอกป้าไม่มีอะไรป้าไอ้พวกนี้มันมือบอนปากบอนอย่าไปคิดมาก ดีป้าเขาก็นั่งร้องไห้ทำไมต้องอย่างนี้ด้วยป้าไม่เคยไปทำอะไรให้เขานานมาอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับ อ่ะไปเดินไปเรื่อยๆ2 ไร่นะครับโฉนดคุดแดงออกไปทิศเหนือนะครับอยู่ใกล้บึงฉวากห่างจากบึงฉวากตรงนี้ประมาณ3 กิโลห่างจากกรุงเทพประมาณ140 กิโลนะครับกว้างประมาณ40 เมตร ระดับเท่าถนนนะครับ น้ำไม่ท่วมนอกจากตลิ่งนะครับ54ก็ไม่ท่วมนะครับ ถนนมันจะมีตรงนั้นแคบหน่อยนึง เนี่ยแคบตรงนั้นหน่อยนึง เดี๋ยวพาไปดู สนใจก็ 0983875209 3.75 ล้าน 3.75 นี่รวมค่ารังวัดรวมค่าโอนให้ทั้งหมด หมดยัง ข้อมูลความกว้างของถนนกันตั้งแต่รั้ว ไปยันหลักสีน้ำตาลนะครับสาธารณะนะครับ เขายกให้เป็นสาธารณะละ อ่ะเนี่ยเพื่อนบ้านแถวนี้เขาจะจับจองกันเกือบหมดละ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึง มีหลังคาบ้านคนด้วย อ่ะของผมก็ฝากอีกนิดนึงนะครับฝากหลายเรื่องเลยกันฝากพวกก่อกวนไม่ต้องก่อกวนพวกเห็นผีมีบ้านไม่มีแล้วครับ ไม่น่ากลัวนะครับคุณน่ากลัวกว่านะครับแล้วก็ฝากนายหน้าทั้งหลายนะครับไม่ต้องติดต่อผมที่จะเอาที่ไปส่งต่ออีกร้อยสายพันสายผมฝากถ้าผมพูดนะ คุณโอ้คุณอึ่งมหาแดงเขาไม่ค่อยพูดหรอกแต่ผมพูดนะครับ นายหน้าที่จะเอาต้องที่ไปส่งต่ออีกเยอะแยะแต่ไม่หมดอะไรเงี้ยไม่ต้องติดต่อนะครับรบกวนไม่ต้องติดต่อรำคาญครับ ลองสะกดคำว่ารำคาญดูครับ อันนี้ผมชัดเจนนะครับ อ่ะนี่คือที่ของคนอื่นเขา เดี๋ยวให้ดูเพื่อนบ้าน คลิปก่อนๆไม่ได้เดินอย่างนี้เลยนะ ผมไม่รู้ของใครนะโอ้โหสวยอะเหมือนรีสอร์ทเลยผมไม่รู้ของใครนะตรงนั้นนะครับ เนี่ยมันจะแคบตรงเนี้ย ในมุมมองของผมนะ เนี่ยตรงเนี้ย มันจะเลี้ยวยากหน่อยนึงนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ตีโค้งยาก อันนี้คือจุดหนึ่งถนนมันเข้าได้แล้วก็จะมีจุดตรงหัวมุมอีกจุดหนึ่ง ท่านสูดูบ้านคนนะ ป่าบังหมดแล้วบ้านคนทั้งนั้นเลยครับ ป่าบังหมดอะ เนี่ยจุดเสียของแปลงเนี้ยนะครับมีประมาณนี้แหละครับ ไฟฟ้าประปายังไงก็มีอยู่แล้ว เนี่ยที่ผมบอกมันตีโค้งยากตรงเนี้ย ที่เหลือก็ไม่มีอะไรอยู่สองโค้งอะ อ่ะโอเคฝากไว้ด้วยแปลงนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินทองมากมายมหาศาลเลยนะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองร่ำรวยนะครับ ให้ดูบ้านคุณลุงอีกครั้งหนึ่ง สีเขียวคลาสสิกน่าดูเลย อ่ะไปแล้วครับจากผมบอยเศรษฐีนคราชชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยให้กันนะครับแต่ถ้าไม่ชอบไม่ใช่ก็ไม่ต้องกดนะครับ